อัลกุรอานคัมภีร์มหัศจรรย์ เมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีมาแล้ว พระเจ้าได้ทรงประทานอัลกุรอานมาให้เป็นคัมภีร์แห่งการนำทางสำหรับมนุษยชาติ พระองค์ทรงเรียกร้องมนุษย์ให้ยอมรับการชี้นำไปสู่สัจธรรมโดยการยึดมั่นต่อคัมภีร์ของพระองค์ คัมภีร์ของพระองค์ฉบับสุดท้ายนี้จะยังคงเป็นทางนำแต่เพียงแหล่งเดียวสำหรับมนุษยชาติ นับตั้งแต่วันที่คัมภีร์นี้ถูกประทานลงมาตราบจนกระทั่งวันฟื้นคืนชีพ สำนวนโวหารอันเป็นที่เปรียบไม่ได้และวิทยาปัญญาอันสูงส่งของอัลกุรอาน คือพยานหลักฐานอันแน่ชัดที่ยืนยันว่า อัลกุรอานคือพระดำรัสของพระเจ้า นอกจากนี้อัลกุรอานยังมีคุณลักษณะอันมหัศจรรย์มากมายซึ่งพิสูจน์ให้เห็นได้ว่ามันคือโองการของพระผู้เป็นเจ้า หนึ่งในคุณลักษณะเหล่านี้ได้แก่ข้อเท็จจริงที่ว่า ความจริงทางวิทยาศาสตร์จำนวนหนึ่งที่เราสามารถค้นพบได้เพราะเทคโนโลยีของศตวรรษที่ ยี่สิบ นั้น มีกล่าวไว้ในอัลกุรอานเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีมาแล้ว แน่นอนอัลกุรอานไม่ใช่หนังสือวิทยาศาสตร์ อย่างไรก็ตามข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์มากมายที่ถูกบันทึกไว้ในโองการอัลกุรอานในลักษณะกระชับและลึกซึ้งอย่างยิ่งนั้น เพิ่งจะถูกเฉลยออกมาด้วยเทคโนโลยีของศตวรรษที่ ยี่สิบ ข้อเท็จจริงเหล่านี้ยังไม่ได้เป็นที่รู้ในสมัยอัลกุรอานถูกประทานลงมา และนี่คือข้อพิสูจน์อีกประการหนึ่งที่ยืนยันว่า อัลกุรอานคือพระดำรัสของพระเจ้า เพื่อที่จะเข้าใจความมหัศจรรย์ทางวิทยาศาสตร์ของอัลกุรอาน แรกสุดเราจะต้องหันไปพิจารณาระดับของวิทยาศาสตร์ที่เป็นอยู่ในสมัยซึ่งคัมภีร์เล่มนี้ถูกประทานลงมา ในศตวรรษที่เจ็ดหากจะมองในแง่ของวิทยาศาสตร์ขณะที่อัลกุรอานถูกประทานลงมา สังคมอาหรับมีความเชื่องมงายและไร้เหตุผลมากมาย เมื่อไร้เทคโนโลยีที่จะสำรวจจักรวาลและธรรมชาติ ชาวอาหรับยุคต้นเหล่านี้จึงเชื่อในตำนานต่างๆที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษ ตัวอย่างเช่นพวกเขาทึกทักเอาว่าท้องฟ้ามีภูเขาเป็นเสาค้ำยันอยู่ พวกเขาเชื่อว่าโลกมีลักษณะแบนราบ และที่ปลายทั้งสองของโลกมีภูเขาสูงตั้งอยู่ มีคนเชื่อว่าภูเขาเหล่านี้คือเสาที่ค้ำยันส่วนโค้งของท้องฟ้าให้ลอยอยู่ได้ อย่างไรก็ตามอัลกุรอานได้มาลบล้างความเชื่องมงายของสังคมอาหรับให้หมดสิ้นไป ตัวอย่างเช่นโองการที่ว่า อัลเลาะห์คือผู้ทรงยกชั้นฟ้าทั้งหลายไว้โดยปราศจากเสาค้ำยัน ได้มาลบล้างความเชื่อที่ว่า ท้องฟ้าลอยอยู่ได้เพราะภูเขา ยังมีเรื่องอื่นๆอีกมากมาย ข้อเท็จจริงอันสำคัญได้ถูกเปิดเผยออกมาในยุคที่ไม่มีผู้ใดล่วงรู้เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เลย อัลกุรอานถูกประทานลงมาในยุคที่มนุษย์นั้นมีความรู้เกี่ยวกับดาราศาสตร์ ฟิสิกส์ หรือชีววิทยาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น กระนั้นอัลกุรอานยังประมวลข้อเท็จจริงอันสำคัญของเรื่องราวหลากหลายเอาไว้อาทิ การสร้างจักรวาล การสร้างมนุษย์ โครงสร้างบรรยากาศ และดุลยภาพอันละเอียดอ่อนที่ทำให้กำเนิดชีวิตขึ้นบนพิภพ ต่อไปนี้ขอให้เรามาพิจารณาความจริงทางวิทยาศาสตร์บางประการที่อัลกุรอานเปิดเผยให้ทราบ ต่อไปนี้ขอให้เรามาพิจารณาความจริงทางวิทยาศาสตร์บางประการที่อัลกุรอานเปิดเผยให้ทราบ